วันนี้เนี่ยผมก็ดีใจนะครับที่ได้อิสรภาพอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสถานะในขณะนี้ก็มาเป็นผู้ถูกคุมความประพฤติ ภายใต้กรมคุมประพฤตินะครับแต่อย่างน้อยก็ได้ออกจากเรือนจำ กลับมาว่ากันเรื่องราวของข่าวสารนะครับมาเริ่มต้นเมื่อวานนี้ สิบนาฬิกาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้อง นางพิชภาเอี่ยมสะอาดอดีตพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน บริษัทไร่ส้มจำกัด นายสรยุทธ สุทัศนะจินดาผู้ดำเนินรายการข่าวและกรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ส้ม และนางสาวมณฑาธีรเดชเจ้าหน้าที่บริษัทไร่ส้มเป็นจำเลยที่หนึ่งถึงสี่ ในส่วนของบริษัทไร่ส้มและผมเองนะครับซึ่งตกเป็นจำเลยในคดีนี้และศาลอาญามีคำพิพากษาในคดีนี้ ก็เคารพในคำพิพากษานะครับ ขออนุญาตที่จะนำเสนอเรื่องของการออกกำลังในเรือนจำอันนี้สำคัญครับ เรือนจำหรือที่ไหนยังไงก็ตามที ในเรือนจำเราเนี่ยออกกำลังกันอาจจะลำบากหน่อยเพราะเราคับแคบถูกไหมฮะ คนอยู่กันหนาแน่น ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างผม ก็ออกกำลังกันแบบ ในขังนอน เพราะปกติ สามโมงต้องเข้าขังนอนแล้วครับ หกโมงเช้าถึงออกมา ก็ต้องทำธุระป่าปังกันใช่ไหมครับคนมันเยอะ เวลาออกกำลังเนี่ยมันไม่มีจริงๆเราก็ต้องใช้วิธีออกกำลังในที่จำกัดถูกไหมฮะ เวลาอื่นๆเราต้องออกมาทำงาน ทำงานทำการ เวลาในขังนอนสิบห้าชั่วโมงเนี่ยสำคัญที่สุด ผมเคยบอกเคยคิดก่อนจะเข้าไปแล้วว่า อย่างน้อยมันก็จะได้จบสักทีคดีความที่ต่อสู้มา สี่ห้า ปี พอถึงวันนี้ หลังจากผมเข้าไปติดคุกแล้วก็ไปมีชีวิตที่ผมเคยใช้คำว่ามันติดลบมา มันก็ตั้งแต่ลบสิบลบเก้าลบแปด ถึงวันนี้ก็ศูนย์ แล้วก็ได้โอกาสที่จะกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งช่วยทำรายการให้คนในเรือนจำ พอได้ทำแล้วก็มีความสุข นะครับ พูดถึงเรื่องนี้ก็ คือผมอยู่ในนั้นเนี่ยปีกว่า เข้าไปเนี่ย มันไม่เขาเรียกอะไรล่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรตอนแรก
ใช่ มันก็เคว้งคว้าง ผมไม่ได้ทำงานมาห้าปีกว่าแล้วนะเนี่ยตั้งแต่มีคดีเนี่ยแล้วศาลตัดสินศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ย ไม่ได้ทำงานเลยนะผมทำอย่างอื่นไม่เป็น เพราะฉะนั้น โลกในสมัยที่ผมเคยทำเนี่ย ผมทำในช่วงที่คนไม่ดูข่าว คือสมัยนั้นเนี่ย ถึงเวลาข่าวเปลี่ยนช่อง ผมทำในช่วงที่ทำให้คนหันมาดูข่าว แต่วันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าข้างนอกเป็นยังไงในแง่ที่ว่า ข่าวมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วเราจะทำไงให้เขาดู ข่าว แบบที่เรา เราคิด เพราะฉะนั้นก็ยังงงๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าขอ ขอได้กลับไปคิดนิดนึงปรับตัวนิดนึงนะครับหรือเอาของเราเอง
ของเราเองเนี่ย
เอาของเราเองนะอ๋อ
ค่ะ
โอ้โหเสียหายไปเยอะเลยเนี่ย นี่น้ำโอบเลยเนี่ย วิวสวยเลยทีนี้สองข้างเลย ยังโอเคไหมเนี่ยยังโอเคป่ะ โอเคไหม หลังคาเรือน ถูกไหมของตำบลกรุงชิงนกพิตำเนี่ยนะหมู่เจ็ดหมู่แปดซึ่งมันจะอยู่ลึกสุด ถ้าต่อจากหมู่เจ็ดเนี่ยมันต้องลงไปกาญจนดิษฐ์ละ
แต่ว่า
ถูกไหมข้ามไปฝั่งหนึ่ง
มันมันเป็นหมู่บ้าน
และลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ